เรามาดูดวงรายวันกันนะคะ โดยพี่บุ๊จะเปิดให้ตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อยากให้ดูกันไปยาวๆนะ ดูเผื่อคนอื่นด้วยนะคะ ดูเผื่อคนที่คุณรักนะคะ แต่ถ้าเร่งรีบจริงๆ ไปตามวันเกิดได้เลย พี่บุ๊ทำอินเด็กซ์ไว้ให้ค่ะ ชาวอาทิตย์คะ พลังชีวิตของชาวอาทิตย์วันนี้นะคะ เป็นพลังงานธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำของคุณวันนี้มันออกจะแบบว่าจริงๆแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความกระตือรือร้นและมักจะปลุกเร้าคนอื่นได้อยู่เสมอถูกไหมคะ เป็นคนธาตุไฟนั่นเองนะ มีไฟในตัว แต่วันนี้พอเป็นพลังงานธาตุน้ำจะกลายเป็นคุณออกจะเอื่อยเฉื่อยไปสักหน่อยนะ ไม่ใช่ตัวตนคุณที่แท้จริงนะคะ และวันนี้ออกจะเบื่อในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ซะด้วยซ้ำไปนะคะ แบบนี้เลยนะ ซิงๆเบื่อเบื่อนะ เบื่อหน่ายในเรื่องของอารมณ์ emotional ของเรานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ การเงินได้ไพ่4เหมือนกันนะคะ เป็น4ไม้เท้านะคะ พี่บุ๊กยังบอกแบบนี้ว่าการเงินของคุณมักใช้จ่ายไปเพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับครอบครัว จริงๆคืออยู่ในช่วงของการสตาร์ทจุดเริ่มต้นที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ ทำไปเลยค่ะ เพราะคุณคิดดีอยู่แล้ว คุณทำดีได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานโดดเด่นมากนะคะ ราชาถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าแบบนี้ ไม่ว่าจะจับงานอะไร อย่างเงี้ย ความเป็นตัวตนธาตุไฟ ความเป็นผู้นำของคุณกลับขึ้นมา โดยเฉพาะในเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นมากนะคะ ตั้งใจทำงานและบริหารงานให้ดีค่ะ อย่างนี้นะ ในเรื่องของความรักนะ จริงๆความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนโสด มีคนที่อายุน้อยเข้ามาหาคุณนะคะ และเขาคนนั้นน่ารักนะ นำสิ่งดีๆมาให้ นำผลประโยชน์มาให้ เขาไม่ได้รักคุณเพื่อจะหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ แต่เขามักจะปรารถนาดีต่อคุณ แต่คุณมักจะปฏิเสธความรู้สึกนั้นนะ เบื่อเบื่อด้วยซ้ำว่าคนเข้ามา ฉันอยากจะพุ่งมุ่งไปในเรื่องของการทำงานหรือการหาเงินซะด้วยซ้ำไปนะคะ ต้องไพ่เตือนแบบนี้บทสรุปนะคะ บางคนเฉยๆนะคะ พี่บุ๊กบอกการงานคุณดี แต่คุณก็ยังเบื่อการทำงาน ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คนที่เขาอยากอยู่ในจุดของคุณ เขาอยากเป็นแบบคุณ แต่คุณกลับเบื่อจุดที่คุณอยู่ คุณไปเช็คดูใหม่ดีกว่านะคะ ข้อดีมีมากมายในตัวคุณเอง วันนี้จะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่รู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะไม่อยากจะทำอะไรสิ อย่างนี้นะ เบื่อไปซะทุกอย่าง แต่ยังดีนะ ที่คุณมีภาระ คุณมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบในภาระหน้าที่ที่คุณมี นั่นคือข้อดีของคุณนะคะ พยายามดึงข้อดีออกมาใช้ โดยเฉพาะการเป็นนักบริหาร การมีไฟ การมีความสามารถเป็นผู้นำคนอื่นนะคะวันนี้เรื่องอารมณ์ emotional ขอให้แก้ไขโดยการรับฟังคนอื่นเปิดใจรับฟังคนอื่นแบบนี้จะดีกว่านะคะ ชาวจันทร์คะพลังชีวิตของคุณวันนี้เป็นพลังงานธาตุลมนะคะโดยพื้นฐานแล้วชาวจันทร์เป็นพลังงานของธาตุดินผสมน้ำเข้าไปเมื่อมีลมมาปกติลมนั้นมักจะทำลายตัวตนของคุณนะคะแต่วันนี้พลังงานตัวตนพลังงานธาตุลมนี้จะทำให้คุณมีความโดดเด่นมีความที่เป็นนักปฏิบัติเพิ่มขึ้นนะคะคุณอาจจะเหมือนกับว่าลดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นลงแต่คุณจะใส่ใจในตัวเองมากขึ้นเห็นถึงผลประโยชน์ของตัวเองบ้างนะคะนั่นคือสิ่งดีนะคะแต่คุณจะเป็นคนที่รู้สึกว่าพอใจละฉันมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมี นั่นเป็นการทำลายตัวเองนะคะวันนี้ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาในพลังชีวิตของคุณดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของคนที่ทำงานภาคการขนส่งใครทำงานเป็นนักธุรกิจพ่อค้าวานิชทั้งหลายใครทำงานทางสื่อออนไลน์วันนี้โดดเด่นนะคะงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามก็ยังได้ด้วยนะชาวจันทร์พลังชีวิตของคุณดีนะคะขอให้ดึงสิ่งดีๆออกมาใช้ให้ได้นะคะแต่พอมาเรื่องการเงินนะคะพี่มุกบอกแบบนี้ว่าการเงินต้องดูแลดีๆเลยนะคะวันนี้อาจจะมีคนเหมือนใช้แท็กติกอะเอาเป็นว่าพี่บุ๊คือมาหลอกเราแบบนี้นะเขาต้องการขอยืมเงินเรานะคะแต่เขาก็มาพูดว่าเอ้ยแบบโกหกอะว่าตัวเองมีปัญหานู่นนี่มีความจำเป็นต้องใช้เงินมากขอความกรุณาแบบขอยืมเงินสักหน่อยอย่างเงี้ยเขาจะมาในทิศทางแบบนี้นะคะมาฉกฉวยเอาผลประโยชน์จากคุณไปนะคะอันนี้แบบขอซึ่งหน้านะคะบางครั้งถึงบอกว่าคุณเป็นทำการมีอาชีพเป็นพ่อค้าวานิชแบบคุณมีหัวธุรกิจอยู่แล้วแต่วันนี้อาจจะถูกคนอื่นฉกฉวยเอาผลประโยชน์ที่คุณควรได้ไปในเรื่องของการเงินเลยนะคะมาในเรื่องของการงานชาวจันทร์คะแม้การงานจะมีปัญหานะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะมันต้องมีการต่อสู้กับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นวันนี้พลังงานตัวตนเป็นธาตุลมอยู่แล้วสัมพันธ์กับเรื่องการงานแน่นอนนะคะดังนั้นต้องบอกแบบนี้คนถ้าวันนี้พลังงานชีวิตเป็นธาตุลมจะทำให้คุณคิดมากขึ้นและพื้นฐานคุณเป็นคนที่ลงมือทำอยู่แล้วเราแค่คิดก่อนทำวางแผนก่อนทำปัญหาแก้ไขได้ชนะอุปสรรคปัญหาได้เลยค่ะมาในเรื่องของความรักนะคะได้ไพ่เป็น6ดาบนะคะที่เคยคิดว่าอุปสรรคปัญหามันยังมีอยู่ไหมมันยังมีอยู่นะคะแต่มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ที่ปรึกษาที่ดีคอยบอกคุณว่าเอ้ยปัญหาแบบนี้คนอื่นก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยและคุณจะเริ่มเข้าใจในชีวิตความรักของเราว่ามันมักจะมีปัญหาเพื่อให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะก็มีความสุขกับชีวิตจะดีกว่าในบทสรุปไพ่บอกแบบนี้นะคะชาวจันทร์พื้นฐานแล้วคุณเป็นคนรักคนอื่นและคุณมักจะชอบปกป้องคนอื่นอยู่เสมอ แต่อย่าลืมปกป้องใจตัวเองบ้างนะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณอาจจะต้องมีการเดินทางเยอะหน่อยนะคะและทุกครั้งที่ไปทำงานคุณมักจะใส่ใจคนอื่นอยู่เสมอเป็นเรื่องดีนะคะและสิ่งนั้นมันจะเป็นเสน่ห์ของคุณนะขอให้ใช้สิ่งนั้นต่อไปนะคะและวันนี้ถ้าใครมีการแข่งขันทั้งหลายนะคะไพ่บอกได้ว่าคุณชนะการแข่งขันได้แน่แม้เหนื่อยยากแต่ชนะนะคะให้คิดแบบนี้เลยวันนี้วันดีวันดีสำหรับคุณแม้การงานเหนื่อยแต่ชนะระวังเรื่องการเงินเท่านั้นนะคะระวังการเงินวันนี้ต้องพยายามพกเงินให้น้อยมีเงินในบัญชีให้น้อยที่สุดนะคะ ชาวอังคารคะวันนี้พลังงานชีวิตของชาวอังคารเป็นพลังงานธาตุดินนะคะปกติชาวอังคารจะเป็นคนธาตุลมทำอะไรรวดเร็วคิดเร็วทำเร็วและมักจะเป็นคนขยันวันนี้คุณเป็นคนขยันและลงมือทำอย่างจริงจังนะคะแต่ข้อเสียของไพ่คือ ชาวอังคารคะวันนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้อย่างมาตรฐานปกติของคุณและคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณด้อยลงไปวันนี้ประสิทธิภาพคุณด้อยลงจากที่คุณเคยคิดไว้นะคะ ถามว่า ดีไหมนะจริงๆแล้วอ่ะไพ่เขาจะบอกว่าบางครั้งเราอ่อนน้อมถ่อมตนดีนะคะแต่ของคุณน่ะมันเหมือนแบบคุณเหมือนวันนี้คุณเป็นคนตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยและมีความจำเป็นที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นถ้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นทำตัวให้เล็กไว้ก็ดีนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนไว้อย่างนั้นดีนะคะแบบนี้นะพลังชีวิตนะมาเรื่องการเงินทำไมพี่โบ๊ทถึงอ่านว่าคุณด้อยราคานะคะแต่คุณไม่จนนะเพราะการเงินของคุณได้เป็นไพ่ราชาถือเหรียญอย่างเงี้ยมันจะจนได้ยังไงจ๊ะก็คือ คุณอยากทำอะไรหาเงินมีโอกาสได้เงินสูงนะคะวันนี้ถึงแม้จะบางคนยังไม่ได้คิดเริ่มทำอะไรเลยคุณหยิบจับอะไรก็คิดได้เปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะคะวันนี้มีโอกาสได้เงินสูงอยู่นะแต่พี่บุ๊คไม่เคยสนับสนุนให้คุณเล่นหวยนะคะวันนี้เป็นวันที่16นะมักจะเป็นคนที่มีหัวคิดและ แปลเปลี่ยนกลายเป็นเงินมากกว่านะการซื้อหวยมันเป็นเรื่องของลงทุนน้อยโชคลาภรอโชคชะตานะพี่บุ๊คไม่สนับสนุนนะคะอย่างนี้บอกก่อนนะในเรื่องของการงานนี้แหละมันเป็นปัญหาที่ทำให้พลังชีวิตของคุณ drop ลงนะคะไพ่แปดดาบเป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหาที่รายล้อมตัวคุณอยู่ปกติพื้นฐานชาวอังคารคุณเป็นคนกล้าสู้กล้าลุยทุกอย่างเพียงแต่ว่าพลังชีวิตวันนี้ drop ลงทำให้การที่จะทำอะไรแต่ละอย่างมันจะช้าช้ากว่าความคิดของตัวคุณเองและคุณก็เลยรู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างอะไรกันนี่รายล้อมอุปสรรคเลือดนักสู้คุณอยู่ที่ไหนคะดึงสัญชาตญาณตัวคุณออกมาให้ได้ พี่โบบอกว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองมองตัวเองให้รอบด้านดึงเลือดนักสู้ออกมาแต่เลือดนักสู้ของคุณต้องเป็นนักคิดด้วยนะคะรู้วิธีที่จะเอาชนะปัญหาให้ได้ก่อนด้วยนะคะอย่าดูถูกตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะในเรื่องของความรักเป็นเรื่องชูใจคุณเลยวันนี้เลยนะคะการเงินดีความรักดีการงานเหนื่อยนะคะความรักของคุณนะถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วจะบอกว่าแฟนคุณน่ารักมากคุณเหนื่อยงานแค่ไหนคุณทิ้งตัวใส่เขาได้เลยเขาพร้อมที่จะรับเป็นที่รองรับแต่อย่าใส่อารมณ์เขานะคะสงสารเขาเขาว่ายอมที่จะรองรับอารมณ์คุณได้ทุกสถานการณ์นะคุณได้คนดีแล้วดีใจด้วยค่ะแล้วถ้าคุณเป็นคนโสดล่ะคุณเป็นคนโสดคะมีคนพร้อมที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้คุณพร้อมที่จะเยียวยาใจคุณเลยนะคะวันนี้ไพ่บทสรุปแบบนี้นะคะบางครั้งคุณรวยเลยนะคะคุณรวยไม่รู้จะทำยังไง เอาเงินไปเล่นแร่แปรธาตุหาความสนุกกับเงินนะคะขอให้คุณเป็นนายเงินไม่ใช่เงินมาเป็นนายเรานะคะแบบนี้นะและจะต้องบอกว่าการลงทุนของคุณมีความเสี่ยงนะคะคุณเล่นแร่แปรธาตุคุณมีความเสี่ยงคุณจะต้องแก้ปัญหาด้วยการสร้างความรู้และสนุกกับมันนะคะการเงินคุณถึงจะโดดเด่นนะคะอย่างนี้นะ ชาวพุธคะพลังงานชีวิตของชาวพุธเป็นพลังงานธาตุน้ำนะคะตรงตัวเหมือนชาวพุธเลยนะคะความที่คุณเป็นคนที่อ่อนหวานจริงๆพื้นฐานคุณเป็นคนปากหวานช่างเจรจานะวันนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกแบบว่าใส่ใจคนอื่นโดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใครหรือใครที่คุณรู้สึกว่าเขาเหมือนคนในครอบครัวพลังงานชีวิตแบบนี้ดีนะคะใครอยู่ใกล้คุณจะมีความสุขเพราะคุณมักจะให้คนอื่นอยู่เสมอให้ความรู้สึกดีๆกับเขานะคะคำพูดของคุณที่มีวาจาเป็นเลิศนั้นพูดในสิ่งที่ดีสร้างกำลังใจให้คนอื่นได้เลยนะคะในเรื่องของการเงินนะ การเงินได้ไพ่10ดาบนะคะต้องระวังการใช้จ่ายนะคะที่มันเคยใช้จ่ายมาเยอะมากแล้วตอนนี้เริ่มมีปัญหาบางคนอาจจะติดขัดและกู้หนี้ยืมสินนะวันนี้ต้องระวังนะคะใครไม่มีปัญหาเรื่องการเงินต้องระวังเอาเงินไปจ่ายเพื่อรักษาสุขภาพตัวเองนะคะระวังสุขภาพตัวเองในเรื่องโดยเฉพาะกรณีออฟฟิศซินโดรมที่ปวดคอบ่าไหล่อะไรอย่างนี้นะคะระวังในเรื่องนี้ส่วนเรื่องของการงานถ้าวันนี้มีการเซ็นสัญญาอะไรจะโดดเด่นนะคะแต่การเซ็นสัญญาต้องย้ำว่าต้องอ่านสัญญาให้ดีนะคะพื้นฐานแล้วในเรื่องของการงานแบบนี้นะคุณเป็นคนไม่เอาเปรียบใครนะคะและคุณไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบเช่นกันถือว่าดีนะคะอะไรที่พูดไปแล้วโดยวาจาอย่างเดียวไม่พอนะคะขอให้มีการลงนามเซ็นสัญญาจะดีกว่าด้วยนะคะการงานถือว่าเป็นไปในเรื่องดีนะคะถ้าทำงานประจำอะไรแบบนี้ถือว่าคุณยังมีตรรกะหลักการเหตุผลดีนะคะและมักจะมีการที่ เจรจาแล้วเข้าใจคนอื่นได้นะคะและก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเราอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความรักนะ ความรักได้ไพ่เด็กถือถ้วยเลยนะคะเป็นความรักที่แบบว่ารักที่เป็นความบริสุทธิ์ใจอะรักที่มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กันอย่างนี้นะคะและถ้าใครมีครอบครัวมีแต่งงานเรียบร้อยมีโอกาสความรักนะจะได้บุตรขึ้นมาได้มีโอกาสเลยนะคะและถ้าใครมีครอบครัวมีลูกแล้วลูกคุณน่ารักมากนะความรักของคุณมันจะไปเทกองกันที่ลูกนะคะเพราะเด็กน่ารักนะคะและบทสรุปนะคะบทสรุปเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะพี่โบจะบอกว่าจริงๆแล้วการงานของการเงินของคุณระวังใช่ไหมคะระวัง อะไรระวังที่จะต้องจ่ายไปเรื่องของสุขภาพนะระวังคนจะยืมอะไรก็ได้ด้วยแต่ใบสุดท้ายเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาอะไรคุณยังสามารถที่จะหาเงินได้นะคะยังไม่หมดหนทางในการหาเงินมองหาดีๆรับรองทุกที่มีเงินลอยอยู่ในอากาศให้คุณหาคว้ามาได้ค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพฤหัสเป็นไพ่เดวิลนะคะไพ่เดวิลเป็นไพ่ประจำราศีมังกรคือไพ่ธาตุดินนะคะแต่ไพ่ธาตุดินแบบนี้ความเป็นตัวตนคุณจะยึดมั่นถือเชื่อมั่นในตัวคุณเองสูงมากนะคะปกติคุณเป็นคนเก่งมีคุณธรรมนะคะแต่วันนี้คุณก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณเองมากเยอะมากและถามว่าดีไหมวันนี้คุณมีความฉลาดอะความฉลาดที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะ ความมีคุณธรรมของคุณมันอาจจะลดน้อยลงไปในวันนี้ แต่ประสิทธิผลที่คุณต้องการได้ตามเป้าที่คุณคิดไว้นะคะ พี่บุ๊ก็บอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะพื้นฐานคุณเป็นคนดีอยู่แล้วนะ อันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เราจำเป็นถึงต้องการทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินบางคนอาจจะต้องใช้จ่ายไปเพื่อการเดินทางไปต่างประเทศ บางคนอาจจะใช้จ่ายไปเพื่อการศึกษานะคะ การศึกษาหาความรู้ อาจจะเป็นซื้อจ็อบอะไรนะ ซื้อคอร์สเพิ่มเติมเพื่อเรียนนะคะ บางคนอาจจะต้องยักย้ายถ่ายเทเงินสักหน่อยนะคะ จะลงทุนจากอันนี้ หุ้นตัวนี้ไปอยู่ในอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ จะต้องมีการโอนย้ายเงินของคุณไปอยู่อีกจุดหนึ่งเสมอนะคะ อย่างนี้ได้นะ แล้วมีอะไรอีก จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของดาวพฤหัสได้ด้วยนะคะ เป็นไพ่ประจำราศีธนู เอาเป็นว่าอย่างนี้การเงินของคุณขอให้คุณตั้งเป้าหมายนะ และนำเงินไปใช้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เช่น บางคนบอกว่า เอ้ย ฉันอยากมีเงินสักเท่านี้ แล้วจะเอาไปบริจาคทำบุญแบบว่า อะไรนะ ให้ทุนการศึกษาอย่างเงี้ย ให้ทุนการศึกษาไปก่อน ไปตรงเป้าหมายคุณก่อนนะ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมาถึงเป้าเองนะ ไม่ต้องไปกำหนดว่าหาเงินได้เท่าไหร่ถึงจะไปทำบุญ ทำบุญก่อนก็ได้นะคะ มันจะส่งเสริมกันนะคะ แบบนั้นนะ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ไม่เหนื่อย การงานวันนี้ชิลๆนะ แต่พลังชีวิตของคุณไงโอ้โห คุณนี่เต็มที่อย่างนี้นะ ส่วนเรื่องการงานของคุณถือว่าโชคดี สบายๆ ชิลๆ และมีโอกาสที่คนจะให้สิ่งดีๆ มีโอกาสมอบโอกาสดีๆ มาให้คุณทำงาน แต่ที่เน้นหนักก็คือคุณมักได้ผู้ช่วยเหลือ ทำให้คุณไม่เหนื่อยในการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องความรักเหรอ ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคู่แข่งคุณเยอะคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะ ขอให้คุณต่อสู้นะคะ มีโอกาสชนะนะ ได้ใจเขาคนนั้นมาครองนะคะ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะคะ จะบอกว่า คุณมักจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องของความรัก ในขณะที่การงานจริงๆอ่ะ คุณก็ได้ความช่วยเหลือดีอยู่แล้วนะ คุณอาจจะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะ แต่อย่าลืมดูแลคนที่คุณรักด้วยนะคะ สำคัญมากเลยนะ เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่คุณรักอะค่ะ เขาเป็นคนจิตใจอ่อนไหวนะ เขาเป็นคนต้องการการปกป้องดูแลนะคะ อยากให้คุณปกป้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะ รักคนที่เขารักเราด้วยนะคะ อย่าถือว่าเขารักคุณอย่างเดียวคุณจะทำอะไรก็ได้ ไม่ได้นะ ต้องดูแลใจเขาด้วยนะคะ เขาอาจจะดูเป็นเด็กงองแงงองแงงนะ แต่เขารักคุณจริงนะคะ อย่างนี้นะ คุณอาจจะมองเขาเหมือนเด็กๆนะ จิตใจเขาดีนะคะให้ความสำคัญกับคนที่คนรักด้วยนะจ๊ะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวศุกร์เป็นไพ่ธาตุลมเมจิเชียนนักมายากลเลยนะคะชาวศุกร์คะปกติคุณเป็นคนที่ประนีประนอมนะคุณมีอารมณ์ศิลปินอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้คุณจะมีความฉลาดทางอารมณ์มีความสามารถในการพูดได้อย่างพลิ้วไหวและคุณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในเรื่องของการเงินนะการเงินเรียกว่าถ้าลงทุนอะไรไปแล้วโอกาสขยายตัวเงินทองงอกเงยเลยนะคะงอกเงยได้เลยแต่มันจะได้จากการที่คุณทำงานและสิ่งนั้นมันงอกออกมาเป็นเงินนะถ้ายังไม่เริ่มลงมือทำได้เลยและถ้าใครยังไม่ได้จัดระเบียบการเงินต้องจัดระเบียบการเงินเลยนะคะจะใช้อันดับ 1 2 3 ทำอะไรบ้างบริหารการเงินให้ดีและจะโดดเด่นนะคะมีโอกาสขยายตัวเพิ่มมากขึ้นถ้าเอาเงินไปลงทุนยิ่งดีใหญ่เลยนะคะส่วนในเรื่องของการงานวันนี้ชาวศุกร์คะคุณจะเป็นเด็กที่กล้า กล้ามากปกติชาวศุกร์จะประนีประนอม ไปใครว่าอะไรรู้นะแต่ไม่พูดก็แบบมีความเกรงอกเกรงใจแต่วันนี้ไม่เกรงใจใครดุดันไม่เกรงใจใครกล้าพูดกล้าคิดนะคะแบบนั้นนะ กล้าในการที่จะเข้าไปเคลียร์ปัญหาคือข้อดีนะคะกล้าแก้ปัญหาที่คนอื่นไม่กล้าเรียกว่าขันอาสาเลยก็ได้นะแต่บางครั้งคุณยังอ่อนด้อยประสบการณ์นะคะความเป็นเด็กของคุณคือ เราต้องคิดให้รอบด้านบางครั้งรับฟังคนอื่นนะที่เขาเคยผ่านจุดนี้มาแล้วจะทำให้คุณมาปรับแก้และใช้ได้ดีขึ้นนะคะคุณยังอ่อนประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะคะต้องยอมรับไว้นะมันยังมีหลายอย่างที่คุณไม่รู้รับฟังความรู้สึกคนอื่นด้วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของความรักนะความรักเป็นเรื่องที่คุณอยากจะแบบว่าอยากจะทำทุกอย่างนะให้กับคนที่คุณรักนะคะและคุณมักจะอยู่ในโหมดของผู้แบกนะแบกสิ่งทุกอย่างไว้คุณมักจะ ทำทุกอย่างให้แฟนรับความรู้สึกของความรักมาเก็บไว้กับตัวหมายถึงว่ามีปัญหาอะไรคุณก็จะเก็บเก็บเก็บกอดไว้อันนี้ไม่ดีนะคะ ไม่ดีนะ ระบายความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อแฟนด้วยว่าต้องการแบบไหนนะ บอกเขาไปด้วยนะคะความรักมันต้องแฟร์ระหว่างสองฝ่ายนะคะเพราะไพ่บอกแบบนี้ว่า คุณรับฟังเขาและเขาพร้อมจะรับฟังคุณในเรื่องของความรักนะคะถ้ายังคิดว่าไม่ได้หาที่ปรึกษาทางด้านความรักหากูรูได้นะคะและเขาจะตีประเด็นให้คุณได้ละเอียดกว่านี้นะคะในเรื่องของความรักค่ะ ชาวเสาร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นพลังงานธาตุลมนะคะจึงปลุกเร้าตัวตนคุณให้ทำอะไรที่เยอะมากนะมันปลุกไฟในตัวคุณให้ทำวันนี้เพิ่งวันอังคารเองนะคะแต่คุณทุ่มเททำหลายอย่างวันนี้พี่โบเตือนหน่อยนะคะวันนี้คุณเหมือนกับว่าผ่านศึกมาเยอะอะคุณเหนื่อยมากนะคุณอยากจะทำเต็มที่อ่ะ มันจะส่งเสริมเราแบบขยันทำจนร่างกายมันอ่อนล้านะคะระวังสุขภาพด้วยนะต้องเตือนในเรื่องนี้นะคะความเป็นคุณเป็นนักคิดนักวางแผนได้ดีอยู่แล้วนะคะวันนี้ยิ่งเพิ่มเติมให้เป็นคนที่คิดได้กว้างไกลกว่าคนอื่นด้วยนะคะในเรื่องของการเงินโอ้โหการเงินได้ไพ่เหรียญเลยนะคะ8เหรียญนี้คุณได้เงินแน่นอนนะคะและการเงินคุณจะได้จากความสามารถนะไม่ว่าคุณจะเล่นหุ้นก็ยังได้เงินเล่นเหรียญคริปโตหรือเปล่ามีโอกาสได้เงินแต่แบบนี้ต้องเป็นการเล่นแบบเชิงเทคนิคนะคะไม่ใช่การเก็งกำไรนะคะต้องใช้ความสามารถของคุณเรียนรู้และสร้างผลประโยชน์กำไรได้นะคะและไพ่ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องความสามารถอยู่แล้วจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้าได้นะคะคุณจะทำธุรกิจออนไลน์ก็ยังทำได้นะในเรื่องของการงานการงานยังเห็นเงินเลยนะแปลว่ามันเป็นผลลัพธ์เลยนะผลลัพธ์ของการทำงานเนี่ยมันได้เงินนะคะแต่มันต้องลงมานานแล้วทำมานานแล้วเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลงานนะคะอย่างนี้นะได้เงินนะแบบนี้เหนื่อยมาก่อนแล้วถึงได้เงินนะคะถ้ายังบอกว่ายังไม่เหนื่อยต้องเหนื่อยก่อนนะเงินได้มาที่หลังอย่างนี้นะคะในเรื่องของความรักนะเห็นใจชาวเสาร์มากๆอาจจะเงียบเหงาสักหน่อยนะคะไพ่เฮอร์มิตขึ้นมาในเรื่องของความรักถึงแม้คุณจะมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ถึงจะอยู่บ้านเดียวกันก็ยังรู้สึกว่าแยกกันอยู่คนละโซนนะคะอีกคนอยู่อีกห้องหนึ่งอีกคนอยู่อีกห้องหนึ่งแต่คุณมักจะแยกตัวมาเพื่อ หาความสุขให้กับตัวคนเองนะคะวันนี้เป็นวันที่แนะนำให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะแต่อย่าลืมดูแลใจแฟนคุณด้วยอาจจะบอกว่าวันนี้ทำงานเหนื่อยมากขอพักหน่อยนะบอกให้เขาเข้าใจในเรื่องนี้นะคะเขาไม่อย่างนั้นเขาจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณโมโหอะไรอย่างนี้นะโอ้โห ชาวเสาร์วันนี้คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญอีกแล้วพี่บุ๊จำได้พี่บุ๊ทายดวงคุณไปตะกี้นึกว่ามีโอกาสเสี่ยงโชคไพ่ยังบอกอีกหนึ่งเหรียญย้ำมาอีกรอบหนึ่งไม่ซื้อไม่ได้ อย่างนี้นะคุณจะบอกแบบนี้ว่าโชคลาภใหญ่จะเกิดได้นะคะแต่พี่บุ๊ย้ำอยู่แล้วว่าไม่เน้นเรื่องโชคลาภนะคะไม่เน้นเรื่องโชคลาภคุณจะได้จากการเงินที่ดีเพราะคุณมีความสามารถการงานที่ดีคุณก็ได้เงินนะคะส่วนความรัก อันนี้สิแหมหยิบผิดการเงิน8เหรียญการงาน7เหรียญนะคะส่วนความรักนะเป็นช่วงที่คุณต้องอยู่คนเดียวก่อนถึงจะได้เงินนะคะ วันนี้พี่บุ๊ได้ดูดวงครบ7วันเรียบร้อยแล้วนะคะใครดวงดียินดีด้วยใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วย mindset หรือทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะลิขิตฟ้ายังไม่เท่าชะตาคุณลิขิตเองการดูกับพี่บุ๊ดูเป็นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสนใจอยากดูดวงส่วนตัวลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แล้วค่ะไปแล้วค่ะ